ประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเอเชียนยูธเกมได้ถูกเขียนใหม่โดยทัพนักกีฬาไทย เพียงครึ่งทางของศึกเอเชียนยูธเกม 2025 ที่บาห์เรน ทัพนักกีฬาเยาวชนไทย ได้ทำผลงานที่ยอดเยี่ยมคว้าไปแล้ว 13 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน และ 6 เหรียญทองแดงทำให้เป็นทีมที่คว้าเหรียญทองมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การแข่งขันนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการแข่งขันนี้มีอีเวนต์และชนิดกีฬามากขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งก่อน และทัพนักกีฬาไทย ได้ทำผลงานที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งก่อนอีกด้วยจนเกิดประวัติศาสตร์ใหม่ ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม แต่ที่น่าสงสัยคือทัพนักกีฬาของญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ที่มหาอำนาจในกีฬาทำไมก็ไม่สามารถคว้าเหรียญทองมากขึ้นได้ในศึกนี้ ทัพนักกีฬาของเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เพียงแค่คว้าไปได้เหรียญทองเดียวกันและยังไม่สามารถเข้าสู่ตารางสรุปเหรียญรางวัลตำแหน่งที่ดีขึ้นได้ เป็นเรื่องที่น่าสงสัยและน่าสนใจว่าทำไมทัพนักกีฬาของเหล่าชาติมหาอำนาจ ในกีฬาทวีปเอเชียนี้ก็ไม่สามารถแสดงความสามารถของตนได้ในศึกนี้หรือว่ามีสิ่งใดบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับผลงานที่ไม่คาดคิดนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันเอเชียนยูธเกมครั้งนี้ และผลงานของทัพนักกีฬาไทย คิดว่ามีสิ่งใดที่ทำให้ทัพนักกีฬาไทย สามารถแสดงความสามารถของตนได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกนี้ และสำหรับทัพนักกีฬาของญี่ปุ่น และเกาหลีใต้คุณคิดว่ามีสิ่งใดที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับผลงานที่ไม่คาดคิดนี้ ชวนคุณมาฝากความคิดเห็นและความเห็นและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ